มาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาไม่มีการพูดความทำเพลงแล้วเองภายสายตะโบกโยกย้ายกันมาไม่ชลวัตไก่ทองเลยทีเดียวในสนามเราไม่มีคำว่าออมชมเรื่องคู่นี้สู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนเอาเลยมาดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดถึงเลยทีเดียวใครชนะไปชิงชนะเลิศนะจ๊ะจะบอกใครแต่ไม่แพ้ต้องไปทิ้งระดับที่สามมาถือว่าเรือดีที่ธรรมดามีน้ำว่ามีน้ำว่าเรือดีที่ธรรมดานั่นก็คือหนุ่มเมืองช้างเริ่มใส่กันมาที่นี่เตตาต่อตาฝันต่อฝันหัวต่อหัวท้าต่อท้ายผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสายท้ายโจรสลัดเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มสีดีขึ้นมาเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ไอ้คนไม่ยอมคนเที่ยวนี้จะเป็นยังไงเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมจะเบียดจะสีไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเลี้ยวแรงยังมีเหลือเป็นกระตักแต่ต้องถามว่าตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์จะยอมไหมดูเมืองช้างก็บอกว่าจะโอ้โหใครจะได้เข้าสู่รอบนี้ใครแพ้จริงสามสี่มีเท่าไรใส่กันมาไม่ต้องคุยไม่คุยมีเท่าไรใส่ว่าหูก็อื้อตาก็ลายเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นแพ้เพราะตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าดูเมืองช้างกันตีดูเมืองช้างตีอีกประมาณถึงความสำเร็จใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เรียกว่าเป็นมวยถูกคู่เป็นวัวถูกคู่คนดูถูกใจแบบว่าไม่มีใครยอมใครแบบว่าใครก็อยากได้แชมป์เอาว่าไงเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามเบียดขึ้นมาเทพศักดิ์สิทธิ์เบียดขึ้นมาว่ายังไงพญาช้างเอาเมืองช้างหนุ่มเมืองช้างดีดิ้นสะดิ้นสะดิ้งดีดิ้นขึ้นมาดีดิ้นเอาแล้วเอาแล้วว่าไงว่าไงหนุ่มเมืองช้างหนุ่มเมืองช้างโอ้ยเทพศักดิ์สิทธิ์ข้อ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 มาแล้วจ้า
เอาละครับจะขอยังไงก็ไม่สนใจแล้วอาจารย์แล้วก็ใส่กันมาจ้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 าคู่ขี้สูสีดูดีดูดีใส่กันมาจะดีมาไม่มีคำว่าออมชอบหัวชนฝาหน้าชนกำแพงแล้วยังจะหัวแล้วว่าออกก็ยังไม่รู้กันเลยว่าใครชนะน้องมีการไปชิงชนะเลยแต่ไม่แพ้โดนทิ้งมาแบบที่สามนะจ๊ะจะบอกให้เทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มบี้แล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มบี้แล้วศักดิ์สิทธิ์ที่ต่อจากมึงจ้าเริ่มพยายามหนีมาหนีมาคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีคู่สีสูสีคู่ขี้ที่หนุ่มเมืองช้างเทพศักดิ์สิทธิ์หนุ่มเมืองช้างเทพศักดิ์สิทธิ์หนุ่มเมืองช้างเทพศักดิ์สิทธิ์ยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเอาละไว้เอาละว่าคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีคู่กี้สุดท้ายก็
เทพศักดิ์สิทธิ์
เรือเข้าเส้น
ไอ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันรอบถ้วยสายประเภทถ้วยกอ ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดามีนามว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดง ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับแสดงว่า
ประเภทถ้วยกอนั้นท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างไปยืนรอชิงแล้วครับมาดูเที่ยวที่สิบแปดครับท่านผู้ชมร่องน้ำแดงนั้นเป็นหงฟ้ามหาราช ส่วนร่องน้ำเงินเป็นเจ้าปูพิพุทธนาคาดูสิว่าสองลำนี้ใครจะเป็นคู่ต่อกร เอาละครับสักครู่รู้กัน เอาละครับท่านผู้ชม ฝากบอกพี่น้องท่านผู้ชมครับ เรือคู่นี้พี่น้องไม่ต้องลุกหนีไปหาที่เยี่ยวครับ ระหว่างเรือหงฟ้ามหาราช พบกับเรือเจ้าปู่พิพุทธนาคา โอ้โห คู่นี้ทีมงานจัดให้เป็นคู่ห้าดาว
เอาละครับ เที่ยวแรกประเภทถ้วยกอผ่านสายหูสายตาพระเดชพระคุณไปแล้ว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกำลังแรงใจทั้งสองลำด้วย โอ้หัวใจจะวาย นะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนลุ่มน้ำโขง วันนี้มาลำวงย้อนยุคกับพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำข้ามฟากฝั่งลำน้ำมูลไปเจอกับเทพศักดิ์สิทธิ์โอ้โหไม่ธรรมดาแล้ว
ฝีพายวาจังสี่
น้องเต้คนขาวๆนี่ดำหมดเลย
อันสุด ฝีพายวางสี่อันสามคนเบาดีๆแล้วมาพายกันนะมันต้องที่พายเปลี่ยนเบามาสั่น
ขอเสียงสำหรับเทพศักดิ์สิทธิ์คร
นี่คือทีมงานเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชม
ั บ ไอ้โนนี้หน้าตาไม่คมครำรูปร่างดำเป็นคนรูปรอผู้ช่วยทิพย์เงยบ่นอนอ
ขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับนิดนึงครับอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่
เออ
หลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยคำปานีเงินบริจาคกับพระท่านเบิดอยู่ครับครับช่างยูนจากสุวรรณภูมินะครับห้าร้อยบาท อู่ร้อยการช่างหนึ่งพันสองร้อยบาท ร้านจะ
เอาละครับโรยตัวลงมาช้าๆโรยตัวลงมาช้าๆ เดี๋ยว โอ้โหอ้าปากค้างครับเป็นห่วงเป็นห่วงผอสุ
ว่าจะออกก็ยังออกไม่ได้
ลำนี้ เราจะได้ว่าเป็นสี่ยอดปรมาจารย์แห่งภาคอีสานเลยทีเดียว
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละออกต่อมาไม่ลองไม่ดีไม่ช้าแล้วก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดถึงเลยทีเดียวบูกันแหลกหลานบานหาฤทัยเลยทีเดียวใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครจะเป็นหมูสนามกิ่งใครจะเป็นสิงห์สนามซ้อมหน้ามนต์คนที่เป็นธรรมดามีนามว่าหงฟ้ามหาราชจากบ้านดงแดงตำบลด่านอำเภอลาศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษบอกมาแล้วไม่อยากจะไม่อยากจะไม่ใช่เจ้าปู่ครูปรับเก่าแต่นะของพี่น้องจากบ้านศรีสว่าง เอาเลยไว้เจ้าปูกับหงฟ้าใครจะไปใครอยู่ใส่กันมาจนที่ว่าสายน้ำแตกกระสันซ่านเห็นกระโดดกระเด็นไปถูถิ่นถูแดนเร็วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มเปิดหัวเริ่มสายท้ายไล่เปิดอะไรจะเกิดมันก็เกิดแม้แต่ขุมกำเนิดมันยังเกิดขึ้นมาได้เอาเลยว่าตัวนี้เริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละครับจะดูเขาจะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่โอ้โหตอนนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยโอ้ฟ้ามาเจอเขาจะปูพี่พุทธนาเหลือจะพันจะกับเหลือผู้มันจะต้องถามว่าครูกินตัวนี้หัวต่อหัวใจต่อใจก่อนต่อก่อนปอนต่อปอนไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเลี้ยวแหลงขายจะดีหงฟ้ามาละเกียบแล้วโอ้โหใส่ไม่ต้องจับตาดูดิคุณนี่จากกับพี่ตาจะจุกหายใจที่อยู่พอไปอยู่ถามว่าโยกพวกมาแล้วนี่หงฟ้ามาละเบียดนะเจ้าปู่พี่พุทธนาคาเบียดจริงขู่จริงกอดขอกันไปติดๆแล้วครับท่านผู้ชม
ดูไกลๆหัวไหวๆท่านผู้ชมแม่ก็ยังดูออกเลยไม่ธรรมดาแล้วรู้แน่ๆตอนนี้เจ้าปู่พิพุทธนาคาฉีกตัวหนีขึ้นมาในดินฉีกตัวหนีขึ้นมาหน่อยว่ายังไงว่ายังไงเจ้าปู่พิพุทธนาคาเอาเอาหงฟ้ามหาราชเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มจี้เบียดจี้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 มาแล้วจ้า
โอ้ยจะกี้อะไรมากมายอาจารย์เอ๋ยจี้ได้จี้ดีตอนนี้บนมีที่จากกระชากแรงแสงมาเล่นพระสุธาแต่กระสันซ่านเห็นกระโดดกระเด็นประตูถิ่นถูแดนเร็วจะออกหูหรือว่าออกก้อยก็ยังไม่รู้นะจ๊ะจะบอกให้เที่ยวนี้เล่นหัวชนฝาหน้าชนกระแพงเล่นหัวชนฝาหน้าชนกระแพงจะชุดใหญ่ไฟกระพริบเปิดไฟเขียวใส่กันมาจนนี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้าต่อท้าผาต่อผาเร็วทีเดียวหงฟ้ามหาราชอัดกับเจ้าปูเจ้าปูกับหงฟ้าเริ่มอัดกันแล้วคู่กี้สูสีคู่กี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้หงฟ้าเจ้าปูหงฟ้าเจ้าปูหงฟ้าเจ้าปูหงฟ้า
ฟ้า
หงฟ้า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 สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สี่ในรอบภาคบ่ายรอบถ้วยสายรอบแห่งการวัดใจครับมาดูซิว่าเรือดีล่องน้ำแดงในนามของว่าหงฟ้ามหาราชพบกับเรือเจ้าปู่พิพุทธนาคาร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือหงฟ้ามหาราชไปชิงกับท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้าง
ไปใส่เนาะผู้ใหญ่ยิ้มนี่เนาะ
เมื่อบ้านแล้ว
อันเบิ่งกันเนี่ยเด้อ
เราเล่าเมื่อบ้านแล้วครับ
หงฟ้ามหาราชท่านผู้ชม
ที่
ครับ
อยู่เฮ็ดหยัง
เรือลำนี้น่าจับตามองยิ่งนัก
เอิ้นหาอยู่บ่เศร้าแล้วใส่แต่เวี
เพราะ
แจ้ง
ยกอยู่นี่
ว่า
ขออนุญาตนะครับแจ้งไปยังเรือต่อไปนี้จับฉลากล่องน้ำนะครับ
ผ่าน หลายสนามมาแล้วด้วยแหละ
คู่ที่สิบเก้านะครับเจ้าพ่อพญาไพพบ หงเหินฟ้าปทุมทอง คู่ที่ยี่สิบนะครับ นครเทวีพบเพชรล่องเสียว
นู่นไปนู่นแล้วนะ
คู่ที่ยี่สิบเอ็ด เทพศักดิ์สิทธิ์พบเจ้าปู่พิพุทธนาคา
อุ้ย
คู่ที่ยี่สิบสามนะครับ ท้าวศรีสุนทรหนุ่มเมืองช้างพบหงฟ้ามหาราช รายนามที่ผมอ่านไปแล้วนะครับขอเชิญผู้จัดการเรือผู้ควบคุมเรือ
ผู้จัดการเรือมาที่กองบริการนะครับเพื่อเราจะได้จับฉลากล่อง
เจ้าปู่
จับสลากล่องน้ำ
น้ำครับ
พฤก
ครับ
เตรียมเชิญเรือทั้งแปดลำครับผู้จัดการเรือทั้งแปดลำครับ
นาคา
ที่กองอำนวยการนะครับ เราก็ต้องกระชับเวลาอีกหน่อยนะครับตอนนี้นาฬิกาก็เดินไปเดินไปเทียบศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับเจ้าปู่พิพึกนะครับคู่นี้ สำหรับถ้วยกอชิงที่สามนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับเจ้าปู่พุทธินาคาครับ เจ้าสนามนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับทุ่มเทเต็มที่ขอบคุณสีใบครับ
เพชรบ้าง เพชรบ้างเสียวมาแล้ว เจ้าปูพิพื้นมาแล้ว
หงฟ้ามาแล้วครับท่านผู้ใหญ่ครับอำนวยครับ
ทั้งเรือ ประเภทกอประเภทขอแล้วก็ประเภทท้องถิ่นนะครับ